เปิดตัว Redmi K เจ็ดสิบ Series มือถือสเปคสุดโหดที่มาในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนจะมีรายละเอียดสเปคอะไรบ้างที่น่าสนใจและจะเข้าไทยเมื่อไหร่ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream m e r y Up Let's go สำหรับเจ้าตัว Redmi K เจ็ดสิบ Series นะครับเขาเปิดตัวมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมี Redmi K เจ็ดสิบ นะครับ Redmi K เจ็ดสิบ Pro แล้วก็ Redmi K เจ็ดสิบ อี แต่ว่ารุ่นที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้ก็จะมีแค่ Redmi K เจ็ดสิบ กับ K เจ็ดสิบ Pro เพราะว่า Redmi K เจ็ดสิบ อี ได้มีการ rebranding นะครับแล้วก็มีรายชื่อผ่านกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือเจ้าตัว Poco X หก Pro นะครับเจ้าตัว Redmi K เจ็ดสิบ อี ก็คือ Poco X หก Pro นั่นเองนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง สอง รุ่นในซีรีส์นะครับนั่นก็คือ Redmi K เจ็ดสิบ กับ K เจ็ดสิบ Pro นะครับซึ่งส่วนตัวผมคาดการณ์ว่าถ้าเข้าไทยมาน่าจะเป็น เอฟ หก นะครับผมซีรีส์ F นั่นเองนะครับ F แบบนี้อ่าเป็นพวกแบบ เอฟ หก กับ เอฟ หก Pro นะครับคาดว่านะครับส่วนตัวนะส่วนตัวผมคาดว่าแบบนั้นนะครับด้วยความที่ส่วนใหญ่แล้วร้อยละ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นได้อย่างนั้นซะส่วนใหญ่นะครับเราก็ต้องรอชมกันดูนะครับโอเคเริ่มต้นที่เรื่องของการดีไซน์นะครับทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยการดีไซน์แทบจะเหมือนกันเลยนะครับก็คือจะมีกล้องหลังนะครับผมวางไว้บนฐานก็ตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็ฝาหลังเนี่ยจะมีความไล่เฉดสีนิดหน่อยนะครับรอบนี้จะมีความ luxury ขึ้นนะครับมีความหรูหรามากขึ้นแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแบบกล้องหลังที่แบบใหญ่ขนาดนี้นะฮะผมการดีไซน์หน้าจอก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าจะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลย ส่วนเรื่องของสเปคนะครับผมขออนุญาตพูดควบคู่กันไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามีบางอย่างเนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับโอเคเริ่มต้นที่ขนาดหน้าจอครับทั้งคู่ให้มาเหมือนกันเลยนั่นก็คือ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับรอบนี้ใช้เป็น โอ แอล อี ดี แล้วนะครับผมส่วนในเรื่องของความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น สอง เค plus นะครับผมโอ้ก็ละเอียดใช้ได้เลยนะครับค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับรองรับขอบเขตของสีที่ หกหมื่นแปดพัน ล้านสีนะครับรองรับ Dolby Vision ด้วยและที่สำคัญเลยค่าความสว่างหน้าจออันนี้โคตรเวอร์เลยนะครับผมเขาบอกว่าตามตัวเลขสเปคนะ สี่พัน nits โอ้แม่เจ้านะครับผมนี่มันมือถือหรือว่าหลอดไฟกันแน่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมเคยเห็นค่าความสว่างเยอะสุดนะ สองพันหกร้อย nits นั่นก็คือ Xiaomi สิบสาม ที Pro นะครับผมเอาจริงผมว่ามันดูไม่ออกขนาดนั้นนะครับแต่รอบนี้ สี่พัน nits โอ้เวอร์เกินนะครับผมก็ต้องมารอดูว่ามันจะสว่างแค่ไหนกันเชียวนะครับพอจะสู้แดดเมืองเราไหวหรือเปล่านะครับในด้านการทำงานนะครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบสี่นะครับครอบทับมาด้วยคิดว่าเป็น M I U I เหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดจากทาง Xiaomi นั่นเองนะครับชิปเซตทั้ง สอง รุ่นมีความเหมือนและต่างกันนิดนึงเพราะว่าทั้งคู่นะครับใช้ Snapdragon เหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในฝั่งของ เค เจ็ดสิบ ธรรมดาเลือกใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สอง ส่วนในฝั่งของ Redmi K เจ็ดสิบ Pro เลือกใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สาม อ่าต่างกันแค่ Generation เท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรเหมือนกันนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าว้าวมากนะแต่ว่ามันมีข่าวนิดนึงนะครับผมแบบเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับช่วงนี้ผมก็เห็นข่าว ไอ ที ก็จะเป็นในเรื่องของ Snapdragon แปด Gen สาม นี่แหละมีข่าวว่า ร้อนเกินนะครับในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเพียงข่าวลือหรือว่าเป็นข่าวจริงข้อเท็จจริงยังไงก็ต้องมารอชมนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่เคยได้สัมผัสการใช้ Snapdragon Gen สาม เลยนะครับแรมเนี่ยโอ้โหก็ต้องสุดอยู่แล้วนะครับเลือกใช้เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ นะครับ Storage เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมส่วนในเรื่องของกล้องนะครับทั้งคู่เนี่ยให้กล้องหลังมาเหมือนกันนะครับแต่ก็ต่างกัน <laughs> คือจำนวนเลนส์สามเลนเท่ากันนะครับแต่ว่าความละเอียดแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มที่ Redmi K เจ็ดสิบ กันก่อนนะครับโดยรุ่นนี้ให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับเป็นกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ด้วยบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Redmi K เจ็ดสิบ Pro นะครับให้กล้องหลังมา สาม ตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับเป็นกันสั่น โอ ไอ เอส นะบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto นะครับรอบนี้ให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับสามารถซูมแบบไม่เสียความละเอียดได้ที่ สอง เท่านะครับผมตามเลขสเปคณปัจจุบันนะครับบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับในเรื่องของความละเอียดแล้วก็เลนส์เนี่ยก็จะต่างกันออกไปนะครับฝั่งหนึ่งได้ macro อีกฝั่งหนึ่งได้ tele นะฮะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate ทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะกล้องหน้านะครับจะให้ความละเอียดมาเท่ากันนั่นก็คือ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับผมต่างกันในเรื่องของกล้องหลังนิดหน่อยนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอเหมือนกันนะครับ Wi-Fi รองรับเป็นเวอร์ชันเจ็ด เหมือนกันทั้งคู่แล้วนะครับ Bluetooth ในฝั่งของ เค เจ็ดสิบ ใช้เป็น ห้าจุดสาม เค เจ็ดสิบ Pro ใช้เป็น ห้าจุดสี่ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งแยกกันทำไมนะครับแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง เวอร์ชันนะครับผมน่าจะให้เป็นแบบ ห้าจุดสี่ เหมือนกันทั้งคู่นะครับก็แต่เขาไม่ให้ <laughs> ก็ต้องยอมรับได้นะครับเพราะเขาไม่ได้ให้มานะฮะพอร์ตก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันทั้งคู่นะครับรองรับ โอ ที จี ด้วยนะแบตเตอรี่จะให้ความจุมาเท่ากันนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เหมือนกันอีกด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมว่าแบตเตอรี่เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับชาร์จเร็วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับด้วยความที่ Xiaomi เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของเขาเนี่ยเร็วมากนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางสตูเราก็ใช้อยู่นะครับส่วนน้ำหนักตัวเครื่องนะครับทั้งคู่น้ำหนักเท่ากันเป๊ะๆเลยนั่นก็คือ สองร้อยเก้า กรัมนะครับก็หนักกว่าเดิมเพราะว่าตัวเดิมเนี่ย Poco F ห้า นะครับพวก เอฟ ห้า เอฟ ห้า Pro เนี่ยไม่ได้หนักขนาดนี้นะครับผมแต่ก็จริงๆ สองร้อยเก้ากรัมมันก็ไม่ได้หนักมากมายขนาดนั้นนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถถือใช้งานทั่วๆไปได้นะครับโดยสรุปแล้วนะผมว่าเจ้าตัว Redmi K เจ็ดสิบ กับ เค เจ็ดสิบ Pro เนี่ยน่าจะเป็นตัวใหม่แห่งวงการเลยก็ว่าได้ที่แบบในราคาหมื่นกลางๆนะครับแต่ว่าได้ชิปเซ็ตระดับแบบโห Snap แปด Gen สอง อ่ะ Snap แปด Gen สาม เลยนะครับผมมันก็เวอร์เกินนะครับผมแต่ก็ต้องมารอดูนะครับส่วนเรื่องของราคาเนี่ยผมจะอ้างอิงราคาการเปิดตัวจากฝั่งประเทศจีนนะครับเพราะว่าก็เขาเปิดตัวในจีนเราก็ต้องอ้างอิงจากฝั่งของจีนนะครับผมโดยรุ่นความจุเนี่ยผมจะเอาเป็นรุ่นความจุที่ผมคาดว่าจะเข้าไทยนะครับเริ่มจาก Redmi K เจ็ดสิบ กันก่อนนะครับโดยรุ่นนี้จะเป็นความจุเริ่มต้นที่ แรม สิบสอง กิกเลยนะครับ Storage จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดตัวมาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น โอ้โหถูกมากนะครับผมถ้าเกิดว่าเข้าไทยเนี่ยคิดว่านะน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้นะครับส่วนในฝั่งของ K เจ็ดสิบ Pro นะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีรุ่นพิเศษด้วยนะครับเป็นแบบ collab กับ Lamborghini แต่ว่าเราไม่พูดถึงเอาแบบตัวธรรมดากันก่อนแล้วกันนะครับซึ่งรุ่นความจุเริ่มต้นก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว แรม สิบสอง เหมือนกันเผลอๆอาจจะได้ แรม สิบหก ซะด้วยแต่คิดว่านะ แรม สิบสอง กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาเปิดตัวมาจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเข้าไทยเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ไม่ก็แบบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งโดยรวมๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าคุ้มนะด้วยความที่เอาจริงอะสเปคขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจอกล้องเอ้ยหรือจะเป็นชิปเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอตัวเลยนะครับแล้วก็อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไปตอนแรกนะครับว่าถ้าเข้าไทยมาเนี่ยไม่ใช่ Redmi K เจ็ดสิบ Series แน่นอนแต่อาจจะเป็น rebrand เป็น Poco F หก Series นะครับก็คือ เอฟ หก กับ เอฟ หก Pro นั่นแหละแต่จะเข้าไทยเมื่อไหร่อันนี้ไม่ทราบได้นะครับตัวที่เข้าไทยก่อนก็คือเจ้าตัว Redmi K เจ็ดสิบ อี นะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Poco เอ็กซ์ หก Pro นั่นแหละนะครับเจ้าตัว Series F นะครับที่จะ rebrand เป็น Series F เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นช่วงแบบต้นปีหน้าเหมือนกันนะครับเผลอๆอาจจะเป็นแบบในช่วงเดือนกุมภามีนาอะไรประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะได้ก็อาจจะเก็บเงินรอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับเจ้าตัว Redmi K เจ็ดสิบ Series คุณผู้ชมชอบรุ่นไหนมากกว่ากันระหว่าง K เจ็ดสิบ กับ K เจ็ดสิบ Pro นะครับเอาจริงคุณผู้ชมก็อาจจะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับว่ามันจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับคาดว่าจะราคาประมาณไหน หรืออาจจะมีการ rebranding เป็นชื่ออื่นที่ไม่ใช่ Poco F หก อย่างที่ผมบอกไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับจริงๆถ้าเกิดว่ามันเปิดตัวมาจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะทำคลิปแยกไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆให้พวกเราด้วยนะครับฝากติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram นะครับหรือว่าจะเป็น TikTok นะครับ ZZT หรือว่า ซี ซี ที ZIXZESTER ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะผม Dream โมเลอัพก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนและกัน